ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ ข้อที่หนึ่งจงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x และแกน x ข้อที่หนึ่ง จาก x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสาม ครูจะใช้โปรแกรม จี เอส พี วาดภาพให้นักเรียนเห็นภาพนะคะ เริ่มที่เราจะไปที่เมนูกราฟ แล้วก็เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่ ซึ่งกราฟของเราก็คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็พิมพ์ลงไปค่ะ x ยกกำลังสองบวกเปิดวงเล็บสองคูณ x เราก็จะได้กราฟนะคะ เราก็ซ่อนกริด หลังจากที่เราได้กราฟแล้วนะคะ เราจะหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้นะคะ และแกน x นี่คือแกน x พื้นที่ปิดล้อมนะแกน x เขาสนใจตั้งแต่ x เป็นศูนย์ถึง x เท่ากับสาม x เป็นศูนย์อยู่ตรงไหน กราฟลงจุด x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์แล้วก็ x เป็นสาม y ก็เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ก็อยู่ตรงนี้แน่นอน ถูกไหมคะ ตัวนี้ก็คือได้จุด A อันนี้เขากำหนดมาให้เป็นจุด A สมบัติเราเลือกเป็นค่าเต็มหน่วย ต่อไปค่ะ ตัวนี้พิกัดของเราก็คือจุด B ของเราพิกัดก็คือสามตั้งเป็นจำนวนเต็มหน่วย เขาสนใจอินทิเกรตนี่คือกราฟของฟังก์ชันถูกไหมคะ เขาสนใจพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งนี้กับแกน x แต่เริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงสามเราจะสร้างพารามิเตอร์ก่อน n เป็นหนึ่งร้อยนะคะ วิธีการหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งโดยโปรแกรม จี เอส พี ใช้แถบเครื่องมือนะคะ Graphing Toolkit ไปที่ Integral with one แล้วเลือกฟังก์ชัน เลือกพารามิเตอร์ จุดที่เราสนใจคือ ศูนย์ ถึง สาม ลากจุดต้องให้ตรงกันนะคะ คุณเลื่อนลงมานะคะว่าให้เห็นภาพว่าตั้งแต่ x เป็น ศูนย์ ถึง สาม ลักษณะกราฟที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่าของอินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็น สิบแปด นั่นเอง นี่คือการใช้โปรแกรม จี เอส พี นะคะ
ต่อไปนะคะเราจะใช้วิธีการวาดกราฟคร่าวๆเวลาสอบนะคะนักเรียนสังเกตดีๆนะคะฟังก์ชันนี้เป็น y เท่ากับ x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ถ้าเป็น x กำลังสองพาราโบลาแน่นอนนะคะ เป็นพาราโบลาหงายเพราะว่าข้างหน้าตัวนี้ดูดีนะตัวนี้ไม่มีเครื่องหมายลบกลายเป็นพาราโบลาหงาย แต่ถ้าตรงนี้มีเครื่องหมายลบเมื่อไหร่พาราโบลาจะกลายเป็นพาราโบลาคว่ำทันที นะคะหลักการคิดเหมือนกันหมดดังนั้น เราก็จะให้ y เป็นศูนย์นะคะเพราะจะได้ตัดแกน x ได้ดังนั้นค่า y ต้องเป็นศูนย์ก็แก้สมการหาค่า x ออกมาดึงตัวร่วมระหว่าง x กำลังสองกับ สอง เอ็กซ์ ตัวที่เหมือนกันก็คือค่า x x กำลังสองดึงมาได้ x นะคะเหลือ x สอง เอ็กซ์ ดึงมา x เหลือสองดังนั้นค่า x ก็คือศูนย์กับลบสองหมายความว่าตัดจุดที่ศูนย์กับลบสองนั่นเองนี่คือเวลาวาดกราฟเวลาสอบนักเรียนก็วาดแค่คร่าวๆก็พอนะคะ ดังนั้นเวลาสอบนักเรียนดูดีๆนะคะว่าตรงนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้าบวกก็คือหงายถ้าลบก็คือคว่ำก็วาดกราฟคร่าวๆแล้วก็ดูว่าอินทิเกรตจากช่วงไหนถึงไหน คำนวณให้ถูกนะคะ ทีนี้พอเราได้กราฟคร่าวๆแล้วเราจะหาจุดยอดได้ยังไง การหาจุดยอดนะคะเราจะใช้อนุพันธ์มาช่วยก็คือ diff diff หนึ่งครั้งจากเท่ากับศูนย์แสดงว่าได้ x เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่งแทนค่า x ลบหนึ่งไปในค่า y นะคะในฟังก์ชันก็จะได้ y ลบหนึ่งแสดงว่าจุดยอดคือ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งนี่คือลักษณะกราฟที่เราเขียนนะคะ นี่เห็นไหมคะจุดนี้คือจุดยอดของเราก็จะกลายเป็น x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่งนี่คือจุดยอด ตัวนี้คือจากโปรแกรม จี เอส พี เห็นไหมคะ ข้อนี้เขาให้หาอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสามนะคะเราทำไปแล้วอินทิเกรตตอบสิบแปด เครื่องคำนวณให้สิบแปดทีนี้เรามาคำนวณมือได้สิบแปดจริงหรือเปล่านะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้หาอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสามนะคะของฟังก์ชัน x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ dx ดังนั้นจาก x กำลังสองบวกหนึ่งก็เป็น x กำลังสามส่วนสามบวก สอง เอ็กซ์ กำลังสองอย่าลืมนะคะเลขยกกำลังบวกหนึ่งนะอินทิเกรตนะคะบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเราก็ต้องส่วนสองเห็นไหมคะตัดตัดตัดกันได้ก็จะเหลือแค่ x กำลังสองแล้วขอบเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงสามลำดับต่อไปเอาสามมาแทนค่า x ค่ะกลายเป็นสามกำลังสามส่วนสามบวกด้วยตัวนี้ตัดตัดเหลือหนึ่งก็จะเหลือแค่ x กำลังสองก็เอาสามมาใส่กลายเป็นสามกำลังสอง ลบ เอาศูนย์ไปใส่ศูนย์กำลังสามก็ได้ศูนย์อยู่แล้วโอเคนะคะฝั่งนี้ก็ได้ศูนย์ครูก็เลยเขียนศูนย์อย่างเดียวหรือใครไม่เขียนก็ได้ ต่อไป สามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดหารสามได้เก้า สามกำลังสองได้เก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปด คำตอบที่เราหาได้นะคะคำนวณมือก็จะตรงกับ จี เอส พี ที่เราหาได้นั่นเอง